สวัสดีค่ะพี่น้อง หมกไก่ใส่หัวปีแล้วจ้า ให้คุณยายจำใบตองบ่มีแดดมื้อนี้พี่น้องหนึ่งเอานี่นะเซ็ตให้ข่อยนำแน่เด้อเจ้า น้องนุ่นพี่น้อง กับข้าวเต็มบ้านอยู่พากันแซ่บอันกับอ้ายพากันแซ่บอัน อะไรนะมาม่าใช่ไหมพากันกินมาม่าแล้วไปช้อปปิ้งมาม่าเกาหลี ใส่ในตู้ไว้ อันนึงเพื่ออยากต้มให้ตาให้ยายสด นี่พี่น้อง ได้แล้วอันนึง มาเอาผ้าเช็ดจานเยอะแยะนะเอามาเช็ดเฮ็ดหมกไก่ถึงหัวปีเฮ็ดแล้วเขาจะได้อาบน้ำด้วยบัดนี้นะ
อาบน้ำไปลำ
อาบน้ำแต่งตัวไปงาน รับเชิญพี่น้องไปซื้อของมื้อเช้านี่ปัดกวาดเช็ดถูบ้านหลังนั้นเพราะว่าน้องแม่อาจารย์หมอลำลำแล้วก็สิมาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำจั่งไปลำต่อมื้อแลงนี่หมกไก่ถึงหัวปี อันนี้เป็นไก่สะโพกนะคะ พี่น้อง ไก่สะโพกเนื้อสะโพกนะ
มันหกไหมอ่ะ
เอาก็เจ้าก็บ่ได้พับบ่มีความแล้วเจ้าก็ป้อมใส่เลยแม่นบ่
อืม
นั่น <laughs> ยามเจ้าก็ป้อมใส่เลยเนาะมันก็เลยอุญุอาญะจังซี่ติเขาก็ต้องเลี่ยงกันที่ดีเป็นหัวเป็นหาง อันนี้บ่เลยค่ะ
บอกแล้ว
เอามาได้ได้คู่คอยก็ห่อเลี้ยวนั่นหลุดแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องบ่มีผู้จับกล้องให้เรียบร้อยค่ะ หมกไก่ใส่หัวปี นี่นะทำอย่างนี้นะน้องนุ่นนะนี่นะใบนี้ปิดฝาไปเลย เอาไม่ใช่ฝามันนะนี่
ฟ้ามันว่ามี
มีสิ
บ่เห็น
ฝามันที่เอาเธอเอาไอ้งุมไอ้ใบตองน่ะ
บอกฟ้ามันแบบนั้น
ใช่
อ้าว
เธอจะว่าไม่มีไม่ได้
แบบนี้เนาะ
ใช่ ลองเอางมดูสิ เห็นไหมล่ะ ลงตัวไหมล่ะ
ก่อนที่จริง
ฮะ
ก่อนที่จริงแล้ว
ฉันก็จือเอาสิ เอาน้ำใส่อีก ทานใส่อีกไหมหรือว่าพอดี
มันพอดีก็ได้
มีหอดต้มหน่อไม้ บางแน่อยู่เมืองนอกหน่อไม้นี่ว่าพอแล้วแต่วันนั้นนี่ หน่อไม้อยู่เมืองนอกพี่น้องอันพิเศษแห้งหาสิกินก็ยากอยู่เมืองไทยบางแน่ต้มไว้หาผู้สิกินก็บ่มี น่าเห็นบ่ ข้างไม่หันบ่แม่นหม้อเอียงอยู่บ่เฮ้อ หม้อเอียงค่อยว่า หรือว่าหูมันเป็นแนวนี้
ได้แล้ว
โอเค เสร็จแล้วค่ะเมนูหนึ่งนึ่งปลา โอ้ยนึ่ง หมกไก่ใส่หัวปลีแก๊สหนูปิดดีหรือยังหนูลองดูเช็คดูดีๆนะเอานี่ไปล้างอันนี้เอาลงขยะ เอาลงขยะอันนี้ลงถัง พยายามปิดแก๊สดีๆเด้ นี่ นั่นที่บอกปิดแก๊สแก๊สปิดบ่แน่น ต้องปิดให้มันแน่นเด้เพราะว่าเฮาย้าน อันตรายสิมาหาเด้ ผาเหลืองๆ
อย่ามาถ่ายมันเพียงมันติดลิขสิทธิ์บ่ได้ยินบ่ชิเราส่งบิง อย่ามาถ่ายถ่ายรูปซื่อๆแล้วก็พอ
ถ่ายแล้วแล้วก็เอาไอ้นั่นไงแฟนเอาไปอัดที่ว่าที่เธอเคยทำบอกกับฉันน่ะ พูดแล้วก็ให้มันเป็นตัวไอ้นั่นน่ะ แม่โสภาถึงเดช <laughs> พี่ติ๋มกับยายรักประถาแต่เสา <laughs> ไอ้ตนมัน
เอาคน ใต้ยังหลับไป
อร่อยไหมแฟน
แล้ว
อืม